แต่งลูกล่างอืมอโอ้โหลงเป็นลงเลยนะครับ สู่แบบเต็มตัวดึงขาวกลับไปนะครับอ่าสวยครับลูกนี้ตั้งใจนะครับอถอยหลังออกมาตรงๆแล้วหลุดมากินแดงข้างกับผูอืมเล่นดำแล้วก็ต่อแดงข้างชิ่งเนี่ยนะครับ ้าวโอ้โหไม่ดีจนเห็นกับขาวพลาดเขาใช่ครับลูกนี้เขาน่าจะกินหลุมกลางซ้ายนะครับแต่ถอยหลังเนี่ยแรงเกินไปครับม,มันก็เลยวิ่งไปติดกัน